สวัสดีครับ FC ทุกคนของน้องแอ้มชลธิชา ในคลิปนี้ทางช่องของเราจะรวบรวมความน่ารักของน้องแอ้มนะครับ ไม่ว่าตอนอยู่กับ FC หรือว่าตอนจะออกไปทำงานนะครับ จะมีภาพความน่ารักของยายหลาน น้องแอ้มกับยายจ่อย ให้คุณผู้ชมได้เห็น ไม่ว่าจะเป็นภาพการป้อนข้าวก่อนไปทำงานนะครับ ภาพนี้น่ารักมากเลยทีเดียวนะครับ และจะมีภาพของน้องแอ้มใส่ชุดสีฟ้าอ่อนๆ โดยน้องแอ้มได้โพสต์ว่า ขอบคุณชุดสวยๆ จากผู้จัดการ วงเล็บพี่จุ๋มค่ะ ให้เป็นของขวัญล่วงหน้า ขอบคุณค่ะ และคุณจุ๋มได้มาตอบคอมเมนต์โดยมีใจความว่า จะเป็นสายลมใต้ปีกเจ้าแอ้มน้อยนะจ๊ะ และน้องแอ้มได้ตอบกลับไปว่า ขอบพระคุณค่ะ และนี่แหละครับคือภาพความน่ารักของน้องแอ้มกับบุคคลรอบข้าง ที่ใครๆก็หลงรักเต้าแอ้มน้อย และน้องแอ้มยังโพสต์รูปบ้านใหม่ล่าสุดนะครับ เพราะบ้านของน้องแอ้มจะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ คุณผู้ชมจะเห็นภาพ น่าจะเป็นการปูกระเบื้องแล้วเรียบร้อยนะครับ และห้องของน้องแอ้มก็ยังมีประตูลับอีกต่างหากนะครับ จะอยู่ตรงบริเวณหน้าต่างนะครับ ช่องทางนี้เอาไว้ใช้กรณีพิเศษ และนี่แหละครับคือภาพความน่ารักทั้งหมดที่ทางช่องของเรานำมาฝากคุณผู้ชมนะครับ และการอัปเดตบ้านใหม่ของน้องแอ้ม ดูจากภาพรวมแล้วแอดคิดว่าน้องแอ้มอาจจะเซอร์ไพรส์ขึ้นบ้านใหม่ที่ตรงกับวันเกิดของน้องแอ้มหรือเปล่านะครับ เพราะในวันที่ 28 มีนาคม เพราะน้องแอ้มมีงานใหญ่รออยู่ในวันนั้นนะครับ และคิดว่าศิลปินมากมายเลยทีเดียวที่จะมาในงานนี้ FC ตัวจริงของน้องแอ้ม โปรดติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าศิลปินท่านใดบ้างที่จะมาในงานในวันนั้นนะครับ ทางช่องของเราจะอัปเดตให้คุณผู้ชมในครั้งต่อไป สวัสดีครับ